ทำบุญตักบาตรเทโวเด้อจ้า
ย่าง เออย่างข้างหลังก็ย่างตาม บอกว่ารอบแรกเทโวรอบนี้
มาทำบุญวันออกพรรษาเด้อจ้า นี่เพิ่นก็สิพากันใส่บาตรเสร็จแล้วก็สิพากันทอดผ้าป่าจ้ะพี่น้อง ก็เอาบรรยากาศบ้านเฮามาให้ฝากเด้อจ้า บรรยากาศทำบุญเนาะจ้า วัดน้อยๆ จ้ะพี่น้อง เป็นวัดป่า ชาวบ้านก็พากันมาประดับตกแต่งศาลาวัดเด้อจ้า สวยงามจ้ะ นี่หลวงพ่อเราก็พาเฮ็ดเด้อจ้ะ เออ อันนี้ถ่ายคลิปอยู่ เอาเดี๋ยว เดี๋ยว บรรยากาศแห่ต้นผ้าป่าเด้อจ้ะ เอา ฟ้อนมาแล้วพ่อ
เสียงเพลง
ลงยูทูบได้นะ